เราแก้มาก่อน
สวัสดีค่ะตอนนี้อยู่ที่โรงเรียนบ้านกกตูมนะคะ มาดูพี่เสือ ทำอะไรเอ่ย
สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านที่รับชมเสือพามานะฮะตอนนี้ก็พามาอยู่ที่โรงเรียนบ้านกกตูมนะครับเป็นงานกีฬาสีนะฮะเมื่อสักครู่พี่เสือไลฟ์สดในช่องเสือพาไปได้ประมาณ10 นาทีเท่านั้นต้องรีบถอยออกมาจากบริเวณงานนะเพราะว่ามีการเปิดเพลงนะผมเป็นเพลงที่ลิขสิทธิ์ทั้งนั้นเลยนะต้องรีบถอยออกมาอย่างไวนะครับ ก็เลยมานั่งเล่นเมาะๆแม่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 นะฮะอยู่ตรงสนามเด็กเล่นโรงเรียนบ้านกกตูมสนับสนุนโดยบริษัทโกบาเซนไดเอนจิเนียริ่งจำกัดนะลุงพลและบ้านเด็กเล็กบ้านกกอกนั่นเองนะครับผมนะฮะ ถ้าใครจำได้นะเมื่อปลายปีที่แล้วนะผมรู้สึกจะประมาณเดือน ตุลาหรือพฤศจิกาใช่ไหมครับผมนะที่ทางบริษัทเนาะนะได้นำสนามเด็กเล่นเนาะมาจัดเป็นสถานที่นำอุปกรณ์การเล่นนะมาไว้ที่แห่งนี้นะฮะ ผ่านช่อง YouTube แล้วก็ผ่านลุงพลป้าแตนนะครับผมนะวันนี้ได้มาเห็นด้วยนะฮะโอ้นะ
สวัสดีค่ะวันนี้เพชรชาแนลพามาชม
สีสันสวยงามนะมีเด็กๆกำลังเล่นอยู่อ้าวสวัสดีครับผมอ้าวเราเจอเพื่อนแล้วนะฮะ
สนามเด็กเล่นนะคะ
พี่เสือเจอเพื่อนแล้วนะ
อ้าว เจอเพื่อนพี่เสือบอกเจอเพื่อนค่ะ
เจอเพื่อนแล้วนะ ชื่อน้องอะไรครับ
เพชรชาแนลมา
ชื่ออะไรนะ ผมชื่อโรบอท ชื่ออะไร
นาดา
นาดา
โบ๊ท
น้องโบ๊ท
สวัสดีจ้าเด็กๆ
นี่นะฮะ
สวัสดีจ้า
สนามเด็กเล่นโรงเรียนบ้านกกตูมนะครับผม ตอนนั้นถ้าจำไม่ผิดจะเป็นของบริษัทที่
เพชรชาแนลนะคะ YouTube น้องใหม่บ้านกกอกมาทำความรู้จักเด็กๆ
ชื่อปักแปรเคยทำงานอยู่ใช่ไหม
สนามเด็กเล่นบ้าน
สวัสดีทุกท่านครับผมเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์นะครับน้องแป๊บ
กกตูม สวัสดีค่ะคนสวยชื่ออะไรคะ
น้องระดา
พูดถึงอะไรสวัสดีครับ
นี่ค่ะ คนนี้เพชรชาแนลนะคะลูก
สวัสดีครับน้องเสือยิ่งกว่าดีเสืออีกนะ
ยูทูบเบอร์ใหม่บ้านกกอกนะ แนะนำตัวกับลูกๆหลานๆค่ะ <laughs>
สนามเด็กเล่น
ระวังล้มนะครับ
เนี่ย
คนนี้ชื่ออะไรครับ
โบ๊ท
โบ๊ทน้องโบ๊ทครับ <laughs> สวัสดีค่ะ นี่ค่ะ เด็กๆ สนามเด็กเล่น บ้านกกตูม เข้ามาดูรับชม ชมคลิปแล้ว กดติดตามให้เพชรชาแนล YouTube น้องใหม่บ้านกกอกด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ คลิปสั้นๆนี้ ขอจบเท่านี้ก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ